ดวงวันเกิดรวยฉ่ำ การเงินการงานบุญส่งท้ายดวงปลายเดือน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเสริมดวง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม วันนี้ช่องเลขเสริมดวงขอนำเสนอ เรื่องราวเกี่ยวกับดวงวันเกิด ที่ดวงดี ดวงเด่น ดวงดัง ดวงรวยฉ่ำๆ ดวงคนเกิดวันจันทร์ เรื่องของการงาน การช่วยเหลือคนอื่น ถ้าเป็นไปได้ควรกระทำด้วยตัวของคุณเอง เพราะคุณเองนั้นจะเกิดปัญหาภายในภาคหน้า ทำให้ต้องขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นด้วยเช่นกัน การเริ่มงาน หากสังคมการทำงานมีเพศตรงข้ามมาก จะรู้สึกไม่ถูกชะตาเท่าไรนัก การเงินควรลดเรื่องค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยให้กับตัวเองด้วย คำว่าให้รางวัลเสียหน่อย คุณจะทำให้ชักหน้าไม่ถึงหลัง การเสียทรัพย์จะเกิดจากการกระทำผิดในบางเรื่องที่คุณเองไม่คาดฝันมาก่อน เรื่องของความรัก เพราะด้วยความเป็นตัวเองของคุณ จะมีผลกระทบสำหรับคู่ที่เริ่มคบหากันด้วย เคมีไม่ตรงกับอีกฝ่ายสักเท่าไหร่นัก ด้านคนเลิกลารักไม่นาน การพบรักจะมีแต่ความหลอกลวง อยู่คนเดียวไปก่อนจะเกิดความสุขใจมากกว่า การเสริมดวงของคนวันจันทร์ ควรหากำไรเงินมาใส่ ช่วยส่งเสริมกิจการเรื่องของความสวยงาม ให้มีความเจริญก้าวหน้า เลขเด็ดเลขดังของคนวันจันทร์ได้แก่เลข ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า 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 แปด หก เก้า แปด เก้า เก้า สาม ดวงคนเกิดวันอังคาร เรื่องของการงานจะได้นำความรู้ที่มีอยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว มาประกอบการทำงาน ซึ่งผลลัพธ์ค่อนข้างเป็นที่น่าภูมิใจมากกว่าเดิม ในส่วนของคนที่เดินทางบ่อยด้วยเรื่องของการงาน การเบิกค่าใช้จ่ายค่อนข้างยาก คุณควรทำอะไรรัดกุมไว้ก่อนจะดีที่สุด การเงิน การลงทุนที่ใช้เงินเป็นจำนวนมาก ควรมีการตรึกตรองในเรื่องเหล่านี้ให้ดีเสียก่อน ค่อยๆทำไปจะดีกว่า การเก็บเงินจะหมดไปกับค่าใช้จ่ายจนเหลือที่ไม่ได้ตั้งเป้าเอาไว้ ความรัก หลงชอบใครสักคนจะเกิดการผิดหวัง อีกฝ่ายเปิดตัวคนรักอย่างเห็นได้ชัดเจน การไปไหนมาไหนคนเดียวจะพบคนที่เรียกว่าใช่ จนคุณเองกระทำอะไรไม่ถูกด้วยเช่นกัน การเสริมดวงของคนวันอังคาร ขอให้ขอพรและถวายพวงมาลัยกับพระพุทธรูปที่บ้าน ผู้ใหญ่จะให้ความเมตตาและช่วยเหลือ เลขเด็ดเลขดังได้แก่เลข หนึ่งสี่ หนึ่งแปด สองสอง สองแปด สามสี่ ห้าหนึ่ง ห้าแปด เจ็ดเจ็ด แปดศูนย์ เก้าหนึ่ง ดวงของคนเกิดวันพุธ เรื่องของการงาน ควรแยกแยะเรื่องของเวลาสำหรับการทำงานกับเรื่องของครอบครัวให้เป็นที่หนึ่ง เพราะด้วยคนในครอบครัวของคุณต่างใฝ่หาให้คุณกลับมาอยู่ด้วยกันมากขึ้นในเวลาที่ว่างจากงาน การเงิน การปฏิเสธจากคำขอยืมเงินใครสักคน อย่าปากหนัก เพราะนั่นหมายถึงคุณเองจะเป็นฝ่ายเดือดร้อน งดเว้นเรื่องของการค้ำประกัน การออกเงินให้ใครก่อนจะไม่มีวันได้คืน เรื่องของความรักของคนวันพุธ ความรักคบหากับใครไปวันๆ การเจอรักที่ดีกำลังใกล้เข้ามา แต่คุณเองก็ต้องสลัดคราบเก่าๆออกไปก่อนเสียด้วย คนอกหักช้ำรัก แต่ยังมีเผื่อเก็บคนอื่นไว้ เขาจะเมินหน้าหนีคุณด้วย การเสริมดวง เน้นกระเป๋าเงินมีหลายช่อง สีม่วงทุกเฉด เสริมให้มีเงินเข้ามายิ่งขึ้น เลขเด็ดเลขดังสำหรับคนวันพุธได้แก่ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งห้า สามแปด สี่เก้า ห้าศูนย์ หกหนึ่ง หกแปด เก้าห้า เก้าแปด ดวงคนเกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการงานไม่ควรยุ่งเกี่ยวกับงานที่ตนเองไม่ได้รับผิดชอบ คุณจะเดือดร้อนจากงานที่ผิดพลาด จนกลายเป็นเรื่องใหญ่ คนทำงานด้านสายไอที คู่แข่งค่อนข้างมากกว่าเดิม ควรพัฒนาตนเองอยู่เสมอแล้วจะอยู่รอด การเงิน ถ้าคุณมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินก้อนโตเพื่อซื้อสิ่งของชิ้นใหญ่ จะมีเรื่องชะงักให้คิดก่อนที่จะจ่ายออกไป รายได้ของคุณเมื่อเปรียบเทียบแต่ก่อนสำหรับคนที่มีรายรับไม่คงตัว ลดน้อยลงกว่าเดิมมาก เรื่องของความรักของคนวันพฤหัสบดี เสน่ห์ของคุณค่อนข้างมีเปล่งประกายมากกว่าเดิม สำหรับคนโสดอยู่ จะมีคนเข้ามาหาและขอความรักจากคุณ แต่จะมาในรูปแบบของเพื่อนไปก่อน ค่อยๆพัฒนาไปอีกขั้น การเสริมดวง คนในบ้านจะรักใคร่สามัคคี เพราะได้ดูแลปัดกวาดบ้านเรือนให้สะอาดมีกลิ่นหอมอยู่เสมอ เลขเด็ดเลขดังได้แก่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งแปด สองสี่ ห้าสี่ ห้าเก้า หกสาม เจ็ดแปด เก้าศูนย์ เก้าสอง ดวงของคนเกิดวันศุกร์ เรื่องของการงาน งดดราม่าในเรื่องที่คุณไม่ได้เป็นคนก่อ สำหรับการงาน เพราะจะทำให้คุณทำงานออกมาไม่ได้มีประสิทธิภาพ ช่วงนี้ให้โฟกัสเรื่องของการทำงานตัวเองก็พอ คนทำมาค้าขายจะดีมาก สำหรับคนขายของกิน ดวงความรักของคนเกิดวันศุกร์ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม คนรักค่อนข้างหงุดหงิดกับการกระทำของคุณ ค่อยพูดค่อยๆจาแล้วจะผ่านไปได้ด้วยดี สำหรับใครที่มีเพื่อนใกล้ตัวให้ระวังการใกล้ชิดระหว่างคนรักคุณกับเขา ความสำคัญมีเกณฑ์เกินเลย การเสริมดวงของคนเกิดวันศุกร์ ควรหมั่นปฏิบัติตนอยู่ในศีลในธรรม เรื่องร้ายๆแย่ๆจะไม่เกิดขึ้น เลขเด็ดเลขดังได้แก่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง เก้า สี่ สี่ ห้า หก เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า แปด ห้า แปด แปด เก้า ศูนย์ ดวงคนเกิดวันเสาร์ เรื่องของการงานสำหรับคนเกิดวันเสาร์ ควรอยู่ในบรรทัดฐานในความเป็นจริง บางเรื่องที่คุณไม่มีความรู้ความสามารถ ก็ควรให้คนอื่นได้ทำงานของเขาไป อย่าดันทุรังสร้างผลงานที่คิดว่าจะออกมาดี แต่จะกลายเป็นเรื่องแย่ การเงิน คิดอยากกู้หนี้ยืมสินใครก็ตาม ควรเลือกคนในครอบครัวดีเสียกว่า ไม่รวมถึงญาติพี่น้อง การเสียชื่อเสียงโดนใส่สีตีไข่จะเกิดขึ้นกับคุณ และยังไม่ได้เงินยืมอีกต่างหาก เรื่องของความรัก เริ่มต้นความรักใหม่กับใครสักคน ความรู้สึกดีๆมีแน่นอนอยู่แล้ว แต่จะปะปนด้วยอดีตเก่าๆ ที่เขายังไม่สลัดทิ้งออกไป ในส่วนของคนที่ต้องห่างไกลกันกับคนรัก ไว้ใจได้ในความสัมพันธ์ที่ยังเหมือนเดิม การเสริมดวง ถวายต้นมะขามแด่พระภิกษุ จะทำให้มีคนสนับสนุนตลอดไป เลขเด็ดเลขดังสำหรับคนเกิดวันเสาร์ได้แก่ สองศูนย์ สองสี่ ห้าหนึ่ง ห้าหก หกสอง หกห้า เจ็ดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า ดวงคนเกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการงาน การประสานงานค่อนข้างยากกับคนทำงานต่างองค์กร สำหรับใครที่เอ่ยปากขอความช่วยเหลือด้านการงาน การได้รับกลับคืนมายาก ดิ้นรนด้วยตัวเองจะดีมากกว่า การเงินไม่ควรอยู่ในความฝันหวังน้ำบ่อหน้ากับเรื่องของเงินทอง ไม่ควรคาดหวังเพราะจะสิ้นหวัง คนมีน้อยควรใช้อย่างประหยัดไปสักช่วงหนึ่งแล้วจะกลายเป็นดีมากขึ้น ความรักไม่ควรอยู่ในวังวนเดิมๆกับใครที่คิดจะเลิกแต่ไม่เลิกเสียทีกับคนรัก เด็ดขาดแล้วคุณจะเกิดความสบายใจ สำหรับใครที่คนรักไปมีคนอื่น แล้วขอกลับมาหาเรา คุณควรถามใจตัวเองเป็นคำตอบที่ดีที่สุด การเสริมดวง ควรซื้อดอกไม้ตั้งบนโต๊ะทำงาน เสริมให้เพื่อนร่วมงานเป็นมิตร เลขเด็ดเลขดังสำหรับคนวันอาทิตย์ได้แก่ หนึ่งหก หนึ่งแปด สองศูนย์ สองห้า สองเก้า สามหก ห้าเจ็ด แปดสี่ เก้าหก เก้าแปด ขอขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ติดตามรับฟังช่องเลขเสริมดวง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณค่ะ